สวัสดีค่ะ อู่ เอส เอ เค Motor Service ยินดีให้บริการค่ะ ค่ะ เคสนี้ก็เป็น โตโยต้า คลาวน์ นะคะ สนใจเข้ามาเปลี่ยนสีทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ ค่ะ กับ โตโยต้า คลาวน์ คันนี้นะคะ เปลี่ยนสีปะผุ ลูกค้าก็สู้ราคาไม่ถอยนะคะ ปะผุลอกสีทั้งคันนะคะ ห้องโดยสารปะผุจัดเต็มค่ะ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เคสนี้นะคะก็ประเมินราคามาหลายที่นะคะ ก็มาจบที่อู่เรานะคะ อู่ เอส เอ เค Motor Service ค่ะ เป็นราคาเหมาซ่อมหรือออกมานะคะ ลูกค้าไม่คิดจุกจิกเราจัดการให้ค่ะ สนใจเข้ามาประเมินราคาฟรีที่อู่ได้เลยนะคะ ลูกค้าแนะนำการทำสีตามขั้นตอนให้ชัดเจนค่ะ มีทั้งงานสีรถยนต์ งานเคลม สีรอบคัน เปลี่ยนสีรถ ค่ะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาประเมินราคาได้เลยนะคะ อู่เรายินดีประเมินราคาซ่อมเบื้องต้นให้ค่ะ
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย สู้เขาสิวันเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
โอ้
ทางนี้สิว่า
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นหรอกต่องสิทธิ์ฉอย เวลาแทงนุกอะผมกดไซอะเวลาไปเจอเมลอนอะผมอยากกดอะหมายถึงกดไลค์อะชวนจ้าขั้นหูไปดูจ้าทิ้งจ้าสักทีได้ไหมอะโอ้ยพิงน้องน้อยอะเสียวท้องน้อย ผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยอะเต้นร่อนเอวเหมือนกันลิฟกับออยอยากจับเมลอนมาซอยอะแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยอะเซเลยกระปอยเซเลยกระปอยปิงกี้เน็ตอะเป็ดจีนี่เมลอนกด